ทำไม ยังไง เดี๋ยวปัด ไอ้พวกนี้เนี่ยพูดไม่รู้เรื่อง มันเสียงใครวะแบบเนี้ย เราจะทำตามสัญญาขอเวลาลงเพื่อไทย ผมเป็นผู้แทนราษฎรมา4 ปีเต็มนะจริงๆก็เป็นมาหลายครั้ง แต่ไม่เคยมีครั้งไหนเนี่ยเข้าไปประชุมในห้องประชุมแล้วรู้สึกกระอึกกระอาด เขาเรียกอะไรนะ กระอักกระอ่วนใจ อุ้ย พี่อย่าไปพูดดังอายเขา พี่น้องที่เคารพครับที่ผมร้องเพลงเราจะทำตามสัญญาเนี่ยนะครับ มันฟังมาตั้งแต่ปี57ปี57วันปฏิวัติรัฐประหาร ผมอยู่บัญชีหนึ่ง ไปกับท่านโอปอเนี่ยนะ เอาผมไปที่สโมสรทบ แล้วก็เอาขึ้นรถตู้ พอจะบาคุณก็กลัวผมเป็นแลมโบ้ข้างหน้าก็เป็นรถฮัมวี่ ทหารอาวุธครบมือ ในรถตู้ผมข้างหน้าก็หัวเกียนสามเหน่ง ข้างหลังก็อาวุธหนักข้างหลังปิดท้ายด้วยฮัมวี่มุ่งหน้าผ่านแถวบ้านพวกพี่นี่ไปสระบุรี มีน้องเดียขัตติยาสวัสดิผล ไปที่เดียวกันเลยแต่ไม่ได้อยู่ห้องเดียวกัน7 วันเต็มๆครับพี่น้องครับ ที่อยากจะบอกแบบนี้เนี่ยนะครับอยากจะบอกว่า เวลาคนปฏิวัติเนี่ยนะครับ มันบอกได้เลยครับว่าพวกเขาจะทำอะไร และถ้าบอกว่าเป็นเผด็จการนั้น พรรคเพื่อไทย เราต่อต้านเผด็จการใช่ไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลกลใดนะครับว่าการเลือกตั้ง 14 พฤษภาคมนี้ พี่น้องจะไม่กาพรรคเพื่อไทยสถานเดียว เหตุผลที่ผมจะบอกพี่น้องนะครับก็คือว่า เวลาอยู่ในสภาเนี่ย เราเห็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่งอยู่บนบัลลังก์นะครับ ผมก็อภิปรายไป ผมก็นึกว่าแกจะเข้าหูขวาทะลุหูซ้ายแล้วก็เข้าไปในสมอง 84,000 เซลล์ของแกบ้าง แต่ปรากฏว่า ไม่มีเลย สิ่งที่แกขยันทำมากในรอบ4 ปีที่ผ่านมาก็คือกู้มาแจกครับพี่น้อง เมื่อคิดได้แล้วอย่าไปดูถูกแกนอกจากแกกู้มาแจกแล้วแกแจกเสร็จแล้วแกก็คิดตู้แล้วก็กู้ต่อครับพี่น้องครับ จนทำให้บ้านเราในวันนี้ เราเป็นหนี้กันอีกประมาณ7ชั่วโคตร ผมย้อนกลับไปในสมัยอดีตท่านนายกทักษิณ เราเป็นหนี้กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ครับ จากนั้นท่านนายกทักษิณเข้ามากอบกู้ ในเรื่องของเศรษฐกิจ ปากท้องดีทุกคนค้าขายกันเป็นกิจจลักษณะ และทำยังไงต่อครับก็ใช้หนี้ IMF แต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตั้งแต่ 62 จนถึง 66 ก็น้ำตาจะไหล มันกู้ตลอดเลย ตื่นขึ้นมาเมื่อคืนนี้ก็คิดอีกแล้วว่าจะกู้ยังไง ที่ผมพูดเช่นนี้มันเป็นเรื่องหนักใจครับเพราะว่าผมถามพี่น้องครับ4 ปีนี้ใครนึกนโยบายที่ดีๆของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ไหมครับ ทำไมมันสงบอย่างนี้ มันนึกไม่ออก พอมันนึกไม่ออกแล้วหัวใจมันจะสลายแล้วเราจะอยู่กันยังไงประเทศไทยสมัยก่อนนี่เขาบอกว่าในยุคทักษิณในยุคยิ่งลักษณ์ รัฐบาลของสองรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่ มีโอกาสที่จะกลายเป็นเสือตัวที่หนึ่งของอาเซียนและเอเชียนะครับ พี่น้องที่เคารพครับ ปี 54 รัฐบาลท่านนายกยิ่งลักษณ์นำเสนอรถไฟความเร็วสูงที่ถ้าเกิดมันไม่ปฏิวัติป่านนี้วิ่งผ่านปทุมธานีฉิวยันเชียงใหม่แล้วครับพี่น้องครับ ทุกวันนี้มันยังมาแบบถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง วันยังขโมงโฉงเฉงอยู่แถวแถวรางรถไฟวิ่งรังสิตปทุมธานีอยู่เลย ผมถามพี่น้องจริงๆครับว่าเราอยู่กันมา4 ปีนี่ยังไม่นับรวมตั้งแต่ปฏิวัติ 57 นะ มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลบิ๊กตู่ได้ทำอะไรให้กับพี่น้องประชาชนบ้าง ในสภาผู้แทนราษฎรนะครับเวลาผมอภิปรายเนี่ยผมพูดต่อหน้านะเดี๋ยวจะหาว่ามาพูดลับหลัง พลเอกประยุทธ์นั่งบนบัลลังก์มาของงบประมาณแผ่นดิน สมาชิกรัฐสภาก็ถามครับว่าตกลงท่านเนี่ย จะหาเงินเข้าประเทศอย่างไร ท่านก็ตอบเหมือนคนข้างๆที่เดิน ไม่รู้ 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 อย่าไปหัวเราะเขาก็เขาไม่รู้จริงๆว่าจะหาเงินอย่างไรมันไม่เหมือนพรรคเพื่อไทยใช่ไหมครับพี่น้อง นโยบายเดี๋ยวคุณอุ๊งอิ๊งจะมาอธิบายว่าเอ๊ะไอ้เงินเดือน 20,000 25,000 เนี่ยมันหาได้ยังไงและรัฐบาลจะทำได้แบบไหนอย่างไร เราพูดทีไรที่ทำได้ทุกทีนะครับ สมัยเด็กๆเนี่ยผมขับรถผ่านแถวนี้นะนี่ตั้งแต่สะพานรังสิตไปจนติดบางปะอินถนนพหลโยธินมีของกินมากมายแม่ค้าตาหวานมาตั้งร้านแผงลอยปากนิดจมูกหน่อยมานั่งร้อยพวงมาลัย ใช่คนปทุมไหม นี่ถ้าเกิดรัฐบาลบริหารดีๆตั้งแต่ปี 57 นะครับแถวนี้จะมีรถไฟความเร็วสูงวิ่งจิ้วสถานีต่อไปปทุมธานี มันเท่นะคนปทุมมันนะ ใช่ไหมฮะ สถานีต่อไปปทุมธานี สถานีต่อไปไม่เอาประยุทธ์ ผมจึงบอกพี่น้องประชาชนอย่างนี้ครับว่า เวลาพรรคเพื่อไทยหาเสียงเนี่ยนะครับท่านคิดตามครับ คิดตามว่ามันทำได้หรือไม่ ผมถามนะครับเมื่อปี 54 ปทุมธานีเนี่ยอยู่บ้านติดกับผมผมอยู่เขตคลองสามวาแถวแถวลำลูกแกเอ้ยลำลูกกา ใกล้ๆกัน น้ำท่วมกันเดี๋ยวเอาทรายมากั้นฝั่งนี้อีกฝั่งก็กั้นฝั่งโน้นไอ้อีกฝั่งนู้นก็ทะเลาะกันโน่นนี่นั่นกันวุ่นวายไปหมด นายกยิ่งลักษณ์เพิ่งเข้ามาได้1 เดือน สงสัยมันคงลืมกินยามันเลยวางยาท่านนายกยิ่งลักษณ์ แต่ผมบอกพี่น้องประชาชนอย่างนี้ครับว่าพรรคเพื่อไทยได้ออกแบบแนวคิดในการแก้ไขปัญหาของประเทศเรื่องน้ำท่วมยังไงท่านนึกภาพตามนะครับ ปทุมธานีฝั่งซ้ายนู้นแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมฮะ ตอนเย็นๆตอนนี้เนี่ยท่านไปนั่งดูเลยครับน้ำมันไหลขึ้นเหนือ ใช่ไหมฮะเพราะน้ำมันขึ้นทะเลน้ำมันหนุนน้ำมันก็ไหลขึ้นเหนือพอพรุ่งนี้เช้าเราไปนั่งดูครับน้ำมันก็ไหลจากเหนือไหลลงแม่น้ำเจ้าพระยาที่ปากน้ำคำถามก็คือว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยถ้าทำตั้งแต่ปี 57 ไม่มีปฏิวัตินะครับน้ำไม่มีท่วมและน้ำจะใสสะอาดคูคลองแถวบ้านเราซึ่งเป็นเวนิสของเอเชีย จะดีดังต่อไปนี้ครับท่านนึกภาพตามนะครับตกเย็นเนี่ยน้ำมันไหลขึ้นเหนือใช่ไหมครับน้ำทะเลมันหนุนนะเนาะ พอตกเช้าปุ๊บมันก็ไหลลงทะเล ถ้าเราเอาอะไรไปโอบกั้นมันไว้ที่ทะเลล่ะครับรัฐบาลเคยคิดไว้นะฮะไปโอบกั้นมันไว้ พอตกเย็นแบบนี้น้ำทะเลมันก็เข้ามาไม่ได้ไอ้น้ำตามคลองต่างๆในกรุงเทพมหานครในปทุมธานีนนทบุรีมันก็ไหลลงเจ้าพระยา พอถึงเช้าเราก็เปิดเขื่อนครับน้ำมันก็ไหลออกทะเลไปแล้วมันจะท่วมได้ไงประยุทธ์คิดเป็นหรือเปล่า ไม่น่าจะคิดเป็น ถ้าคิดเป็นปฏิวัติปุ๊บมันใช้กฎหมายพิเศษให้สนช.ทำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ พี่ข้างหน้าบอกแก่ยังไม่พอยังเสือกกู้เก่งอีก ผมจึงบอกพี่น้องครับว่านโยบายพรรคเพื่อไทยเนี่ยคิดตามเนี่ยมันทำได้จริงไง และจริงๆเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องเพิ่งเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับในเนเธอร์แลนด์เขาก็ทำเช่นนี้บ้านเขาอยู่ระดับนี้ทะเลอยู่ระดับนี้เขาอยู่กันได้ อ้าวแล้วเป็นรัฐบาลกันมา 7-8 ปีทำไมมึงไม่คิดไว้สมอง 14,000 เซลล์หรือไอ้ที่แข็งเนี่ยมันแค่กะโหลกไอ้ข้างในมันอ่อน พี่น้องที่อยู่ปทุมธานีมีญาติโกโหติกาลูกหลานเหลนโหลนอยู่ในภาคเหนืออีสาน เวลาหน้าแล้ง นี่หน้าแล้งแล้วนะเดี๋ยวจะมีข่าวขึ้นมาครับว่าช่วงนี้พี่น้องที่เคารพครับ พบกับข่าว หน้าแล้งน้ำแล้ง เดี๋ยวพอผ่านไป 2-3 เดือนครับเข้าเดือน6เดือน7เดือน8ต่อไปนี้เป็นข่าวน้ำท่วม พอเข้าเดือน10ครับตุลาพฤศจิกาธันวามกราต่อไปนี้เป็นข่าวภัยหนาว ใช่ไหมครับ อยู่มาตั้งแต่หัวยังไม่งอกป่านนี้งอกจนย้อมมาดำปีนี่แล้ว แต่พรรคเพื่อไทยท่านคิดดูดีๆนะครับ เราเสนอโครงการมาถ้าเกิดไม่มีปฏิวัติรัฐประหารน้ำไม่มีท่วมพี่น้องเกษตรชาวนาทั้งในกรุงเทพมหานครในปทุมธานีเลยเถิดไปจนถึงแม่สายจังหวัดเชียงรายไปถึงอุบลราชธานีหนองคายมุกดาหารสบายกันไปแล้วครับวิธีการไม่ยากครับมือผมพี่น้องครับปิงวังยมน่าน แม่น้ำน่านของพี่หมอชลน่านหัวหน้าพรรคผม แล้วมันไหลมาที่ไหนครับปากน้ำโพใช่ไหมครับ